สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะซึ่งอันนี้นะคะในในตัวอย่างนี้นะคะในหนังสือเขาจะสอนให้นักเรียนนับเป็นชั่วโมงเป็นนาทีอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดนะคะแต่เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีของคุณครูนะคะซึ่งง่ายแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดใช้ได้ในระดับในระดับชั้นป สี่ ด้วยนะคะก็คือใช้การบวกการลบนะคะอ่ะคุณครูข้ามตัวอย่างไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดู ดูคำถามก่อนนะคะ อ่ะหนูดูตัวนี้ก็ได้อ่า อ่ะดูอันนี้ก่อนอ่า จากแปดนาฬิกาจากแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาเข็มยาวเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบใช้เวลาหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงถูกไหมคะอ่าเข็มถ้าแปดนาฬิกาเข็มสั้นชี้เลขแปดเข็มยาวชี้เลขสิบสอง เก้านาฬิกาเข็มสั้นชี้เลขเก้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองเข็มสั้นเลื่อนจากแปดไปเก้าก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่ะถ้าเก้าโมงครึ่งถึงสิบ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะใช้เวลา อ่ะก็คือเขาเขาเลื่อน เคลื่อนแต่เข็มชั่วโมงใช่ไหมคะก็คืออันนี้ต้นอันนี้ปลายใช่ไหม เข็มนาทีเนี่ยยังเหมือนเดิมชี้เลขหกเหมือนเดิมดังนั้นเราก็จะนับแต่เข็มชั่วโมงเนาะแต่เวลามันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นทีเนี้ยมันจะเกิดความงงและวุ่นวายนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำยังไงกัน มาดูข้อนี้ค่ะข้างล่างเลยตรงนี้นะ อ่ะเขาบอกว่าจาก สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงคุณครูจะให้นักเรียนตั้งลบแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นชั่วโมงใช่ไหมคะตัวนี้เป็นชั่วโมงเนาะ ตัวนี้เป็นจะใช้เข็มชั่วโมงตัวนี้ใช้เข็มนาทีนะคะดังนั้นคุณครูจะเขียนชั่วโมงไว้ข้างบนก่อน เขียนนาทีนะคะ จากนั้นใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงก็คือให้หนูตั้งตัวมาก เน้นดูดูดูตรงหน้าจุดไว้ก่อนนะคะเนี่ยดูตรงชั่วโมงไว้ก่อนสิบเก้ากับสิบห้านะ ให้หนูเอาสิบเก้าเป็นตัวตั้งหนูก็เขียนสิบเก้าแล้วก็เขียนหนึ่งศูนย์แล้วค่อยเขียนสิบห้าเขียนหนึ่งศูนย์แบบนี้นะคะ แบบนี้นะอ่ะแล้วก็เอามาลบกันศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์นะคะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะเก้าลบห้าเหลือสี่ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์เห็นไหมคำตอบของเราก็จะเป็น สี่ชั่วโมงนะเป็นสี่ชั่วโมงศูนย์นาทีก็แสดงว่า สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นเวลาระยะเวลาสี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงแค่นี้เลยเพราะว่าสี่เนี่ยมันอยู่ตรง ตรงหลักชั่วโมงใช่ไหมเนี่ยสี่มันอยู่ตรงหลักชั่วโมงตรงนี้หนูต้องเว้นว่างนะคะตรงนี้ต้องเว้นไว้นะต้องเว้นห้ามเขียนติดกันไม่งั้นจะงงต้องเว้นห่างๆเลยเห็นไหมครูจะเว้นห่างนะคะเวลาเราคำนวณต้องเว้นนะตรงนาทีเป็นศูนย์ศูนย์ก็แสดงว่าสี่ชั่วโมงพอดีไม่มีนาทีนะคะก็ตอบสี่ชั่วโมงเลยเนาะ อ่ะเรามาดูอันนี้ พ่อเริ่มออกเดินทาง ยี่สิบสองนาฬิกาถึงปลายทาง สองนาฬิกานะคะ พ่อใช้ระยะเวลาเดินทางกี่ชั่วโมง แต่ตัวนี้นะคะ มันข้ามวันเนาะ มันข้ามวันไปใช่ไหม เราจะมาลบแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราต้องนึกถึง นึกถึงตัว ตัวนาฬิกานะคะ เราจะลบเลยไม่ได้เนาะ ครูว่านาฬิกา อ่ะ อันนี้ สิบสอง สาม หก เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด เนาะ คือตอนแรกอะเข็มอะมันชี้ที่เลขสิบใช่ไหม อ่า เพราะว่ามันยี่สิบสองนาฬิกาใช่ไหม พอดีเลย ใช่ไหมคะ แล้วก็จนถึงปลายก็คือสอง เข็มยาวก็ยังชี้ที่เดิมอยู่นะ เห็นไหม เออ เราก็จะนับแต่ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราก็จะนับถ้าไปถึงสิบเอ็ดก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงใช่ปะ อันนี้ก็จะตอบสี่ชั่วโมงนะคะ คือเราต้อง ต้องพิจารณาด้วยว่ามันคือการข้ามวันหรือเปล่านะ ถ้ามันข้ามวันอย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้ามันเป็นสอง สิบ ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา ศูนย์นาฬิกา พอศูนย์เมื่อไหร่ปุ๊บ เริ่มวันใหม่ทันทีนะคะ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่สองพฤศจิกายน อ่ะ สองพฤศจิกายน แล้วเป็นวันที่สองพฤศจิกายน เวลาสี่ทุ่มใช่ไหม ยี่สิบสองนาฬิกา แล้วพอมันไปเข็มสั้นไปชี้เลขสิบสองเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะกลายเป็นวันที่สามพฤศจิกายนทันที นั่นหมายความว่าอันนี้คือสองพฤศจิกายน ยี่สิบสองนาฬิกา แต่อันนี้จะเป็นสามพฤศจิกายนแล้วนะคะ เป็นเวลาสองนาฬิกาแล้วเนอะ ดังนั้นเราต้อง ต้องคิดให้ออกนะคะ นับ นับดูตามตัว อ่า เวลานะคะ ตามนาฬิกา เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะคะ อันนี้ยังเป็นชั่วโมงนับชั่วโมงปกติเนาะ จริงๆอันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอาอย่างนี้นะเรียนดูอย่างนี้ง่ายๆเนาะ เอาง่ายๆ ดูดูอย่างนี้ก่อน ดูตรงนาทีนะ เหมือนกันปะ เหมือนกันไม่ต้องตั้งลบนับได้เลย โอเคไหมคะ เนี่ยมันศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์เหมือนกันใช่ไหมคะ หนูไม่ต้องตั้งลบแบบตอนแรกที่ครูบอกนะ หนูนับได้เลย อ่ะ หนูก็นับจากสิบไปสิบห้าได้เลย สิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใช่ไหม หนูก็จะได้ห้าชั่วโมงเลยแบบนี้ จบเลย โอเคปะ มาดูข้อสอง สังเกตเข็มนาทีก่อน อ่ะ สังเกตตัวนาทีว่ามันเหมือนกันไหม สามสิบกับสามสิบเหมือนกันใช่ป่ะ ดังนั้นหนูนับต่อได้เลย หนูก็นับไปเลย สิบสาม เอานิ้วขึ้นมาเลย สิบสามและ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นับได้เท่าไหร่คะ แปด ก็ตอบแปดชั่วโมงไปเลย จบปะ เออ ถ้าข้างหลังเหมือนนะ นับแบบนี้เลย จบเลยค่ะ ศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์ใช่ไหม เออ อ่ะ เราก็มานับ ยี่สิบสองแล้วอะไร ยี่สิบสองแล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีไหม ไม่มี มันต้องเป็นอะไร ศูนย์ จำได้ไหม จำได้ไหม อ่ะเดี๋ยวครูไปหาหน้านาฬิกาให้ดู เมื่อกี้มันยี่สิบสองใช่ไหมนักเรียน ยี่สิบสองไปถึงสี่เนาะใช่ไหม นี่ยี่สิบสองใช่ไหมคะ หนูก็ต้องนับหนึ่งนับหนึ่งที่ที่นี้ใช่ไหมยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้โอเคปะ เออ เราต้องนับวนแบบนี้นะคะ เอาหน้าไหนเราไปไหนแล้ว โอเค หน้านี้ อ่า ใหม่นะ ดังนั้นยี่สิบสองตัวนี้นะคะ เราก็ต้องนับ ยี่สิบสอง นับ ยี่สิบสาม เป็นหนึ่งนะ นับศูนย์เป็นสอง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้หกชั่วโมงนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้ต่อไป อุ๊ย โชคดีจังเลยอ่ะ เออ เหมือนกันใช่ป่ะ เราก็นับไป สิบเก้า ใช่ป่ะ สูงสุดหนูนับได้แค่ ยี่สิบสาม นะ พอ ยี่สิบสาม แล้วหนูต้องนับศูนย์ต่อนะคะ เพราะว่า ยี่สิบสาม เนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบสี่ แล้วมันตรงกับ ยี่สิบสอง อย่า อ่า เลข สิบสอง ที่ครูบอก ที่ครูเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้เนาะ ดังนั้นอันนี้หนูก็ต้องนับ สิบเก้า ต่อไปนับ ยี่สิบ นับหนึ่งนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เท่าไหร่ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ เราต้องนับข้ามวันเนาะอันเนี้ย โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตรวจสอบความเข้าใจนะคะ อันนี้ ว้าว โชคดีจังเลย เห็นไหม เลขเหมือนกันก็นับแบบที่ครูสอนเลยเนาะ อันนี้เลขเหมือนกันเนาะ สิบห้า สิบห้า อันนี้ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า เนาะ โอเค โชคดีจังเลย แค่นับเองไม่ต้องตั้งลบเนาะ โอเค เสียเวลาเนาะ อันนั้น อาจจะมีในตัวโจทย์ปัญหานะคะ แต่เดี๋ยวครูจะไปสอนเพิ่มเติมในห้องเรียน เพราะว่า ในข้อสอบ เอ็น ที มันจะยากกว่านี้นะคะ ในหนังสือมันจะค่อนข้างง่ายเนาะ โอเค การบ้านหน้า หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ทำในหนังสือได้เลยนะคะ เขียนข้างหลัง เขียนข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือหนูจะเขียนตรงนี้ก็ได้ ตรงที่ว่างๆอะค่ะ เขียนในหนังสือได้เลยเนาะ โอเค อันนี้เป็นการบ้าน ครั้งที่สามนะจ๊ะ โอเค หน้าที่หนึ่งร้อยสี่นะคะ มีแค่สามข้อง่ายๆ จิ๊บๆเนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ